สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แห่เป็นห่วงดาราหนุ่มดังซูบผอมลงมากป่วยหรือเปล่า หลายคนจับสังเกตนักแสดงหนุ่มดัง แท็ค ภรัณยู โรจนวุฒิธรรม ผอมลงมาก จนสงสัยกันว่าทำไมผอมลงขนาดนี้ ตั้งใจลดหุ่นหรือป่วย ล่าสุด หนุ่มแท็คเปิดใจสาเหตุผอมลง ให้ทุกคนหายห่วงเผยว่า ไม่ต้องเป็นห่วงตนลดหุ่น เพราะจะเล่นหนังไม่มีอะไรเดี๋ยวก็เฟิร์มขึ้นไม่ได้ป่วยตอนนั้นหนัก 76 ตอนนี้ 68 จะให้ลงอีกเหลือ 65 ยืนยันว่าไม่ได้ป่วยเป็นอะไร ทั้งนี้เผยว่าลดยากเริ่มลดตั้งแต่เดือนมกราคม